ครับสวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถนะครับสวยๆเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Vios นะครับผมสภาพสวยมากๆ ปี 2012 นะ ย้ำนะครับคันนี้ 2012 เป็นเกียร์ธรรมดานะครับที่ค่อนข้างจะหายาก เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองดูรอบคันเดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิปครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวให้ชมรอบคันนะครับ ตัวนี้นะ สภาพสวยๆเลยนะครับ สีดำเงานะครับ ปี 2012 นะ ย้ำเลยนะครับว่าสวยมากนะครับ เกียร์ค่อนข้างจะหายากนะ ตัวนี้นะนี่ครับ กันชนสวยมากนะครับ ใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังนะ เดี๋ยวให้ชมรอบคันก่อนนะครับ สีดำเงาฉ่ำเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ สีเดิมๆสวยเงากริบเลยนะครับแม็กสวยยางสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมให้ชมรอบคันก่อนนะครับ เนี่ยครับ สวยมากๆนะครับ โอเคครับ ภายในเนี่ยนะครับ สภาพสวยๆเลยคลีนๆเลยนะครับ แผงข้างประตูนะครับ เป็นผ้าสีครีมยังสวยนะ ตัวนี้นะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับ ตะข่ายเนี่ยสวยมากๆนะครับ ใหม่เลยนะครับ ผมย้ำเลยนะครับ ว่าสภาพค่อนข้างที่จะใช้งานน้อยนะ ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาแต่เป็นตัว E นะครับ ผมตัวนี้นะ มีแอร์แบ็กนะครับ อยู่พวงมาลัยครบหมดนะครับ ภายใน two-tone นะครับ เนี่ยครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เกียร์ธรรมดาคอนโซลสวยกิ๊บเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับ เบาะใหม่นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆ สวยๆเลยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับที่ค่อนข้างหายากนะ ไม่มีนะครับ น้อยมากที่จะผลิตออกมานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังนะ นี่ครับ ข้างหลังสวยๆเลยครับ เบาะนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยครับ ภายในสวยๆเลย ใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคครับ เนี่ยนะครับ มาชมด้านท้ายกันก่อนนะครับ ท้ายก็สวยกิ๊บเหมือนเดิมนะครับ ท้ายหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ภายในกว้างขวางแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะ ตัวนี้ครับ ยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ อาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะ ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์นะครับ ย้ำนะครับ รถบ้านแท้ไม่เคยแก๊สนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับเนี่ยครับฝากระโปรงเดิมๆสวยๆแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ เพจอยู่ครบหมดสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับให้ดูเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ สวยๆเลยซ้ายขวาเดิมนะครับเนี่ยครับ เดิมหมดนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่เคยแก๊สนะครับรถ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับขับดีมากๆนะครับ ใช้งานดีมากๆนะ ตัวนี้นะครับโอเคครับ สวยมากครับ
ครับก็นี่นะครับผมขึ้นมานะครับด้านภายในนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ สภาพนี่นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้วิ่งแค่ 177,000 โลนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับเป็นระบบนะครับตัวนี้ปี 2012 เป็น two-tone นะครับตัวนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลนะกับสีครีมนะครับคอนโซลตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับกระจกนะครับซ้ายขวานะครับเนี่ยครับขึ้นลงครบหมดนะครับทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างนะครับครบหมดนะครับไม่ว่าเป็นกระจกนะครับกระจกพับเนี่ยครับ ครบหมดนะครับเนี่ยครับ โอเคครับ ระบบเกียร์ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาขับขี่ง่ายมากนะครับนุ่มมากตัวนี้เป็นแอร์แบ็กนะพวงมาลัย2ลูกนะครับกับด้านซ้ายนะทุกอย่างตัวนี้นะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับให้ลูกค้าได้ชมโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมพาไปลองขับออกถนนดูนะครับโอเคครับ โอเคครับก็เนี่ยนะครับพาไปลองขับนะครับค่อนข้างจะขับขี่ดีมากๆนะครับเกียร์ธรรมดาก็จริงนะครับแต่การขับขี่ผมบอกเลยว่าขับนุ่มสบายนะทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับช่วงลงช่วงล่างการตอบสนองของเกียร์หรืออะไรทุกอย่างนะสมบูรณ์มากๆนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมไปสรุปกันอีกทีนะครับให้ชมนะครับท้ายคลิปนะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับก็เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้า Vios นะครับปี 2012 เป็นเกียร์ MT เกียร์ธรรมดานะครับที่ค่อนข้างจะหายากผลิตออกมาน้อยนะสภาพนี่ผมบอกเลยสภาพสวยมากรถคันนี้แค่2มือนะครับวิ่งแค่ 170,000 โลคันนี้นะครับมีประกันชั้น1ยังอยู่นะครับครบหมดทุกอย่างนะภาษีนะครับหมดปี 68 นะครับรถคันนี้นะผมตีสีให้เลยนะครับ 95% ขึ้นได้เลยนะเพราะริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนิดๆหน่อยๆรอยขีดข่วนนะครับ ภายในสวยกิ๊บเป็นผ้าเบาะเดิมทุกอย่างสวยมากนะครับช่วงล่างดีนะครับขับขี่นุ่มนวลแน่นอนครับคันนี้นะทุกอย่างนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับเป็นระบบไฟฟ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจริงครับแต่ว่าเป็นตัว E นะครับ ของในรุ่นเขานะครับได้ปี 12 สภาพใหม่กิ๊บเลยนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้แค่ 135,000 บาทนะครับสภาพนี้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับชุดแต่งสเกิร์ตครบหมดนะครับใครที่หาอยู่นะครับ ที่ขับเกียร์ธรรมดาที่หาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับรถคันนี้นะครับ ดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพรักษ์นะครับหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิม กรณีเก็บเงินปลายทางผมก็มีให้นะครับต้องโทรมาสอบถามกันนะครับตัวนี้นะโอเคครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านบนนะครับโทรมาได้เลย24ชั่วโมงโอเคครับยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับสภาพนี่พร้อมใช้มากๆนะครับใครที่หาอยู่ราคานี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆโอเคครับยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ